สวัสดีครับ วันนี้จะมา เล่านะครับประสบการณ์ดีๆนะครับที่ได้เจอมาวันนี้นะครับ รับฟังกันนะครับพอดีปกติเนี่ยเฮียวิ่งไรเดอร์ถูกปะวิ่งไลน์แมนโรบินช้อปปี้อย่างเงี้ยบางทีจุดที่ไปนั่งรอก็จะเป็นตัวในโซนของ ถนนหอวังในช่วงบ่าย 2บ่าย 3ประมาณเนี้ยก็จะมีรถผู้ปกครองนะครับมาจอดรอรับนะครับ เฮียก็จะไปจอดในช่องที่มันโล่งๆเนาะมันก็เป็นร่มด้วย วันนี้นะครับเฮียก็ปกติเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าที่บ้านไหว้พระ กล้วยน้ำว้าบางทีก็จะพกไป 4-5 ลูกนะครับช่วงเวลาแบบว่างๆก็หยิบขึ้นมามันจะได้แบบคลายหิวเนาะ เราก็ไปนั่งอยู่ข้างต้นไม้ เราก็นั่งกินลูกเดียวเพราะว่าเราไม่ได้เอาข้าวมากินใช่ปะเอาข้าวมาแต่ไม่ได้ออกมากินก็กินไปลูกเดียวกินไปลูกนึงปุ๊บนะครับเราก็เหลือบไปเห็นป้าคนนึงนั่งในรถน่าจะมารอลูกหลานประมาณนี้ นะครับสักพักนึงกินเสร็จนั่งรองานไม่เด้ง มีคนนึงเดินเข้ามาหาเฮีย เอาหมูปิ้งและข้าวเหนียวมาให้บอกอ่ะ กล้วยไม่อิ่มหรอกเฮ้ย แบบป้ามาจากคนเมื่อกี้แหละที่เฮียจอดรถหน้าเขาแล้วเขาซื้อมาให้ น้ำหูน้ำตาจะไหลแบบยกมือขอบคุณครับ ขอบคุณมากจริงๆแบบคืองงมากก็คือปกติก็จะทำแบบนี้อยู่แล้วคือไม่ได้ทำตัวน่าสงสารอะไร แต่ก็คือก็จะทำประมาณนี้แหละเพราะว่าเราบางทีแบบมีขนมก็จะติดไว้ในรถบ้างมอเตอร์ไซค์บ้างในเกาะ ป้าแกบอกว่า กินน้ำไหมกินน้ำยัง เราก็เกรงใจเพราะว่าเราก็บอกว่าเรามีน้ำแล้วเป็นป้าถามว่าน้ำอะไร เราก็บอกอ๋อเป๊ปซี่ครับอ่ะไม่เป็นไรเขาก็เดินเดินครับพักหนึ่งงานเข้ามาเฮียก็กินแล้ว 2-3 ไม้เสร็จงานเข้ามาก็ ไปขอบคุณป้าอีกครั้งหนึ่งยกมือไหว้ขอบคุณครับ ที่ซื้อมาให้กิน ป้าก็บอกว่าอ่ะซื้อน้ำมาแล้วกันจะได้อิ่มทีเดียวอ่ะงั้นป้าทวงครั้งที่สองแล้ว ทวงถามครั้งที่สองแล้วเฮียก็อ่ะเนสกาแฟก็ได้ครับป้าแกก็ซื้อให้อีกโหแบบเฮ้ย คือแบบ โอ้คนดีๆอย่างเงี้ยก็ยังให้เห็นอยู่ในสังคมอะเนาะเราก็ขอบคุณเขาเพราะบอกพอดีเขามารอหลาน เราก็บอกว่าถ้ามาเจอป้าเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวป้าก็จะเลี้ยงใหม่ เขาพูดอย่างไงนะแบบถ้ามาเจอป้าอีกเดี๋ยวป้าก็จะเลี้ยงใหม่ ขอบคุณมากเลยเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะลงไว้ในโซเชียลใน TikTok เผื่อหลานเขาไม่เห็นอะไรอย่างนี้มี TikTok มี YouTube นะครับมี Facebook ยังไงก็ขอบคุณจริงๆนะครับเราก็ไม่ได้ ถามชื่อเสียงเรียงนามเขาขอบคุณเขาอย่างเดียวนะครับก็ยังให้โอกาสนะครับ ให้ซื้อหมูปิ้งแล้วก็เนสกาแฟให้เรากิน ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ